ใช่พวกเราไม่กล้าไปไหนเลยครับตอนนี้เราอยู่ในห้องบางคนแล้วเห็นไม่กล้าไปไหนกลัวตำรวจ เป็นตำรวจก็เห็นลิงจะเอาอย่างเดียว เกิดไม่รู้ผมจะพูดยังไง จะอธิบายยังไงเคยพนักงานที่โทรมาหาเนี่ยบางคนกลัวและร้องไห้ เคยผมก็ทนไม่ได้เรื่องนี้แต่ผมก็แค่รับฟังอย่างเดียว
เสียงพูดเขาสะอื้นและมีน้ำตาของวินแรงงานชาวเมียนมาที่เข้ามาทำงานและอยู่อาศัยในประเทศไทยนานราว ยี่สิบห้า ปีจนสามารถพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วบอกเล่าถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตของพี่น้องแรงงานชาวเมียนมาที่ต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้โดยหลายคนต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆและไม่กล้าออกจากที่พักเพราะกลัวถูกเจ้าหน้าที่จับกุมและถูกปรับเงินแม้ว่าที่ผ่านมาบางคนจะเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายมีเอกสารและใบอนุญาตถูกต้องครบถ้วน
เรื่องตำรวจถ่ายเงิน อันนี้คือกล้าพูดผมก็เคยเจอมาคือตำรวจมาตรวจลงจากรถปุ๊บมาปั๊บ ขอดูพาสปอร์ต ขอดูบัตร เอาอะไรว่า permit ทำงานที่ไหนบางพม่าบางคนเนี่ยพม่าพูดไทยไม่ได้คุณจะไทยทำทำอะไรเขานักหนาคือเขาพูดไม่ได้เขาโชว์ให้คุณดูพาสปอร์ตเอาเขาโชว์ให้ดูพาสปอร์ตหรือบัตรเขาโชว์ให้คุณดู work permit เขาก็โชว์ให้ดูแค่นั้นเขาก็ และคุณไปถามเรื่องนู้นเรื่องนี้เขาจะรู้ไหมเขาก็ไม่รู้แล้วก็คุณก็ลากเขาไป สุดท้ายได้เจอได้ยินมาน้องๆก็เสียเงินอีก
ขณะเดียวกันทีมล่าความจริงยังได้มีโอกาสพูดคุยกับตัวแทนแรงงานชาวเมียนมาอีกหลายคนที่มาจากพื้นที่จังหวัดปทุมธานีกรุงเทพสมุทรสาครและพื้นที่โดยรอบโดยหนึ่งในวงสนทนาเล่าว่าทุกๆเดือนแรงงานต่างด้าวยังต้องถูกนายจ้างหักเงิน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเพื่อนำไปจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจบางรายที่เรียกเก็บเงินจากนายจ้างอีกทอดหนึ่งด้วยซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเงินที่แรงงานต่างด้าวต้องยอมจ่ายเพื่อให้ได้ทำงานในประเทศไทยได้อย่างสงบสุขในระดับหนึ่ง ขณะที่การเข้ามาทำงานในประเทศไทยของแรงงานต่างด้าวนะคะขั้นตอนแต่ละอย่างก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะยากลำบากโดยตั้งแต่การเดินทางออกจากประเทศต้นทางเข้ามาในประเทศไทยก็ต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทและเมื่อได้มาทำงานในประเทศไทยแล้วนะคะก็ยังมีปัญหาอีกต่างๆที่แรงงานต่างด้าวต้องเผชิญ นายปัญญาแรงงานชาวเมียนมาอีกหนึ่งรายได้เล่าขั้นตอนของการที่แรงงานต่างด้าวหนึ่งคนจะเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้ต้องไปติดต่อนายหน้าชาวเมียนมาเพื่อเป็นธุระจัดหางานให้โดยจะต้องเสียเงินค่านายหน้าราว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งแรงงานชาวเมียนมาส่วนใหญ่มีฐานะยากจนแต่อยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยการเข้ามาทำงานในไทยจึงต้องไปหากู้ยืมเงินก้อนใหญ่มาจ่ายค่านายหน้าโดยมีอัตราค่าดอกเบี้ยอีกร้อยละยี่สิบจากนั้นก็ไปติดต่อทำเอกสารต่างๆเช่น พาสปอร์ต และ Work Permit เมื่อนายหน้าหางานได้แล้วก็จะเรียกมาเซ็นสัญญาจ้างงานจากนั้นก็ให้ไปรอที่ชายแดนเพื่อเข้ามาทำงานในไทย แต่ขณะเดียวกันก็มีแรงงานบางส่วนเป็นแรงงานผิดกฎหมายลักลอบข้ามชายแดน ซึ่งหากถูกจับได้ต้องเสียเงินค่าปรับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ถ้าไม่ถูกจับก็เข้าไปทำงานในบริษัทที่รับแรงงานผิดกฎหมาย ซึ่งก็ต้องเสียเงินอีก สี่ถึงห้าพัน บาท แต่เมื่อได้เข้ามาทำงานแล้วก็ยังมีปัญหาอื่นๆที่แรงงานต้องเจอ
ตอนที่เขาไปหานายหน้าเนี่ยนายหน้าก็บอกว่าโรงงานถ้าโรงงานนี้ ได้อยู่ที่เป็นที่เป็นแหล่ง ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาและพอดีมาเจอที่นี่เป็นก่อสร้างหรืออะไรนี่ไม่ได้อยู่เป็นหลักแหล่งต้องย้ายไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ตรงกับสภาพการงานก็มีมีครับถ้าแบบ อยู่ไม่ถกนายจ้างหรืออะไรนี่เราต้องจ่ายให้กับ เจ้าหน้าที่พื้นที่ก็มีครับ
ยิ่งตอนนี้รัฐบาลไทยได้มีการประกาศใช้พรกแรงงานต่างด้าวฉบับใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อจัดระเบียบควบคุมและแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว โดยได้กำหนดบทลงโทษไว้รุนแรง เช่น ผู้ใดรับต่างด้าวเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมาย จะถูกปรับเงินสูงถึง สี่แสน ถึง แปดแสน บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคน ส่วนคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็มีบทลงโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่งผลให้แรงงานต่างด้าวต่างตื่นตระหนก และยิ่งใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยอย่างยากลำบากมากขึ้น บางส่วนก็หาทางหนีกลับประเทศบ้านเกิด ซึ่งขณะนี้มียอดไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คนแล้ว ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ยังทำให้เจ้าหน้าที่มีช่องทางในการเรียกเก็บเงินจากแรงงานต่างด้าว ทั้งที่เป็นแรงงานถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย รวมถึงนายจ้างได้มากขึ้น ทางมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน จึงได้หารือร่วมกับตัวแทนแรงงานต่างด้าว เพื่อหาแนวทางแก้ไข รวมถึงข้อเสนอที่จะยื่นต่อรัฐบาลไทย
ข้อเสนอของพี่น้องแรงงาน ที่พูดคุยกันณวันนี้ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยว่าถ้าผมมีนายจ้าง ที่แท้จริง นะครับก็ขอให้มีการจดแจ้ง กับนายจ้างคนใหม่นะครับเพราะว่านายจ้างคนเก่าบางทีหาไม่เจอแล้วนะครับอันที่สองคือกลุ่มคนที่อยู่ใต้ดิน หรือไม่มีเอกสารใดๆเนี่ยทางกลุ่มพี่น้องเครือข่ายแรงงานที่อยู่ในศูนย์คอและก็ใกล้เคียงเนี่ยก็เสนอว่า เพื่อให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้แบบ มั่นคงปลอดภัยไม่ดำเนินการจับกุมอะไรต่างๆ
การได้เข้ามาทำงานในประเทศไทยเป็นเสมือนความหวังการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของกลุ่มแรงงานต่างด้าว หลายคนจึงยอมทำทุกอย่าง ทั้งเข้ามาแบบผิดกฎหมาย ทั้งยอมจ่ายส่วย เดือนละหลายพันบาท เพื่อแลกกับการได้ทำงาน มีเงินส่งกลับไปให้ครอบครัวที่อยู่ในประเทศบ้านเกิด ณรงค์กรสุบงกฎถ่ายภาพ กีรติพุระหงษ์ ทีมล่าความจริง นาว ยี่สิบหก รายงาน